ตรงนี้เป็นช่องลอดนี่ลำตัวนะครับนี่ตัวที่2ตัวที่1ลองเดินเข้ามาดูเดินเข้ามา เนี่ยเห็นพื้นไหมตรงนี้หัวพญานาคที่ว่านะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง mr.angyee นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดถ้ำชัยมงคลภูลังกานะครับเราจะขึ้นไปที่ถ้ำพญานาคานะครับจากที่ผมบอกข้อมูลไปเมื่อวานนี้นะครับตรงนี้มาได้นี่ครับ ก่อนที่จะขึ้นนะครับอย่าลืมนะอย่างที่ผมบอกไปท่านต้องแจ้งจองก่อนนะครับเพราะว่าอุทยานเขาจะให้เครดิตคนที่จองก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการ ซื้อประกันอุบัติเหตุนะ10 บาทอย่างที่ผมว่านะครับ ก็ท่านก็จะได้บัตรขึ้นก็มีตรวจ
36.4
นึกว่า40ตรงนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนขึ้นนะ พอลงทะเบียนขึ้นเสร็จปุ๊บได้บัตรต้องมีห้อยบัตรทุกคนติ๊กเบิ้งบัตรนะ ก็จะมีห้อยบัตรอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะจะมีห้อยบัตรอย่างนี้ทุกคนนะครับ ลงทะเบียนก่อนนะลงทะเบียนก่อน
ถ้าเพื่อนไม่ได้จองคิวอย่าขึ้นให้เข้านะ
ลงทะเบียนก่อนนะครับ
ทะเบียนนะคะชำระค่าบริการ30บาท
แล้วก็ชำระค่าบริการ30 บาท
ค่าเข้า
ค่าเข้า20ใช่ไหมค่าเข้า20นะครับแล้วก็ประกันชีวิต10 บาท
2 คนเนาะ ได้ค่ะนะ
บอกครับขึ้นไปหลายแล้ว
ประมาณ20 คน 20 กว่าคน
วันละ50 คนอย่างที่บอกในคลิปแนะนำนะครับ
ถ้ามีแบบ เหมือนมีคนเนี่ยขึ้นไปได้15 นาทีก็ลงมาเช็คเอาท์แล้วค่ะก็ให้ขึ้น
อ๋อถ้าเช็คเอาก่อนก็ชุดใหม่ก็ขึ้นได้นะเช็คเอาก่อนชุดใหม่ขึ้นได้
ได้ ได้ค่ะ ถ้ามันไม่เกินบ่าย 3ก็ขึ้นได้
ไม่เกินบ่าย 3นะครับ
แล้ว
เอาบัตรห้อยคอ
คนนี้ใช่ไหมคะ เอาบัตรห้องคอ
ครับ
ถ้ายังไม่ได้
หาแล้วครับได้บัตรแล้วนะฮะ
เราอย่าเพิ่งซื้อ
ได้บัตรแล้วนะครับเบอร์42ตอนนี้ก็ มีคนขึ้นไปแล้วส่วนหนึ่งมีคนขึ้นไปแล้ว แล้วตอนนี้ ที่เจ้าหน้าที่บอกก็คืออาจจะมีกลุ่มที่ขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปพ้นบันไดปูนเนี่ยแล้วเขาก็ลงมาก็ชุดใหม่ก็สามารถขึ้นได้โอเคตรงนี้เป็นทางขึ้นผ่านบันไดปูนก่อนนะครับ นี่นะ ในรูปเนี่ยก็จะมีให้ดูให้ลุ้นว่าขึ้นไปจะเจออย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ ไปดูกัน นี่ นะ โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตรงเดินขึ้นเพราะว่าคงจะเหนื่อยมากอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบนี้ผมจะถ่ายเองเพราะว่า น้องนี่เขาก็ต้องเดินเหมือนกันถ้าจะเหนื่อย ตรงนี้ ก็เริ่มเป็นหิน sun crack แล้ว ผมจะพูด sun crack แล้วกันนะครับเริ่มเป็นหิน sun crack แล้วนะครับ ก็คือหินแตกตามธรรมชาติด้วยความร้อนของดวงอาทิตย์เนาะ สวยไหม เอ้า วัยรุ่นไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นไปฮอดนะครับ
ฮอดแหละ
ลงมาแล้ว
โอ้นี่ลงแล้ว <laughs> วีรบุรุษ ลงมาแล้ว
ครับตลอดเส้นทางขึ้นนะครับ ก็จะมีราวบันไดให้จับตลอดทางเลยนะครับ แล้วก็ท่านที่มาก็พยายามหาถุงมือนะครับ ที่เป็นยางเนาะเอามาจับราวบันไดที่เป็นเหล็กนะครับ แบบนี้นะฮะ มันจะจับได้กระชับขึ้นนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ
นี่สุดๆเลย ครับข้อมูลสำหรับท่านที่จะเดินทางมานะครับที่นี่ก็เป็นป่าดิบชื้นนะครับช่วงนี้เดือนกรกฎาคมนะครับฝนตกนะครับ ซึ่งมันจะมียุง ท่านที่มาก็ใส่ชุดรัดกุมหน่อยนะครับเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะครับ ของผมก็เสื้อแขนยาวนะกระเป๋าที่ควรเอามาด้วยนะครับเป็นกระเป๋าเป้นะฮะแล้วก็ มีน้ำนะอย่างน้อยก็ 1.5 ลิตรขวดใหญ่นะครับเอามาด้วยใส่กระเป๋ามานะครับแล้วก็ ไม่ต้องทิ้งขวดเปล่าไว้นะครับถือกลับบ้านด้วยเลย นะ ตรงนี้เป็นบันไดเหล็กแล้วเดี๋ยวจะให้ดูครับ มีราวจับให้สองข้างนะครับบันไดเหล็กครับ เดินได้สบายนะ
ผมอยู่ในเฟซนั่นนะ
แมน แม่มีน้ำมาจะขวด ครับตัวนี้ที่สุดแล้วเดี๋ยวให้ดู ความชันของเขานะ ตั้งเลยครับนี่ ตั้งเลยมันอีกหน่อยนึงก็90 องศานะ โอ้ย ตรงนี้เป็นที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับนี่นะ มีความชันนะครับ ความชันนะนี่ไม่พอนะ นี่อันนึงนี่อีกอันนึงนะครับ โคตรชันเลย ครับบริเวณนี้เป็นจุดพักนะครับจุดพักนะที่ขึ้นมาจากบันไดเหล็กเมื่อกี้นี่นะเนี่ยนะ ก็ เป็นจุดพักเฉยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าจะขึ้นต่อยังไงนะ นี่ ครับตรงนี้เป็นจุดที่พัก ที่2นะครับที่แรกจะเป็นตรงด้านล่างแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่พักอีกที่หนึ่งจากเหวที่เดินลงมานู่น มานี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับด้านล่างนี้นะ นู่น ลึกๆเลยนะครับที่เราเดินมานู่น ตรงที่เราเดินมานะครับ นี่นะครับที่เราเดินมานะครับ ก็ ลึกมากครับทีนี้พอเดินขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็จะมาพักตรงนี้นะครับตรงพักเต็มๆเลยตรงนี้แต่แดดร้อนมากตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนผมสงสารแมนเหมือนกันนะนี่ น้ำประมาณ 1.5 ลิตรประมาณ4 ขวด เขาแบกขึ้นมา
นี่นะครับ ยิ่งมาใกล้จะถึงจุดสุดยอดของสันภูนะครับ ก็ยิ่งชันมากๆเลยครับ ทางขึ้นนะฮะ เดี๋ยวจะหันกล้องไปด้านหลังให้ดูครับ
จะยกขึ้นมานะ แมนไทยให้
บ่ <laughs> อย่าง
ตรงนี้ น่าจะเป็นบันไดจุดสุดท้ายนะครับ เป็นไง เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหม น้ำนี่แมนแบกมา4 ขวดนะ4 ขวดนี่กระเป๋าใหญ่ๆกระเป๋าเบิ่งเนาะกระเป๋าเบิ่มนี่ แบกมา4 ขวดนะ สมกับเป็นทหารเลย โอเคเดินต่อ
น่าจะฮ้อน ซ้ำมันจะซ้ำถึงเลยได้นี่
ตรงนี้เป็นจุดที่สิ้นสุด บันไดเหล็กแล้วนะครับสิ้นสุดบันไดเหล็กแล้วตรงนี้นะก็จะมีคล้องให้ตี ถ้ามาถึงก็คล้องเลยนะครับ นะ บอกว่ามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะครับเป็นทางลาดมันเดินได้เรื่อยๆแบบนี้เลย หมดบันไดเนาะก็ผมเดินขึ้นมาในประมาณชั่วโมงหน่อยๆชั่วโมง 10 ชั่วโมง 20นี่แหละ จนถึงตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินต่อกันครับ ปิด ครับตรงนี้ เดินมาจากตรงที่ผมเดินเมื่อสักครู่นะครับผ่านวิวสวยๆทั้งหลายเนี่ยนะ ก็จะมาถึงครับ นี่นะ เป็นป้ายนะครับ เจดีย์หลวงปู่วังนะครับ500 เมตรเดินจากตรงนี้500 เมตรนะครับถ้ำนาคา20 เมตรนะ ก็ เดินไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น sun crack แล้วนะดินหินตรงนี้นะครับ เป็น sun crack แล้วนะครับ คนที่เขามาก็บางคนก็มาดูถ้ำนาคาแล้วก็ลงนะครับ ไปที่ถ้ำนาคากันครับ ตรงนี้ นี่ เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ก็มาอยู่ ประจำตรงนี้นะครับ เป็นทางลงเล็กๆนะครับ ครับตรงนี้เป็นทางเข้าถ้ำนาคานะครับด้านนี้ เดินได้คนเดียวนะครับ ช่องเล็กทางช่องเล็กเดินได้คนเดียวนะด้านล่าง มาดูครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ไป สอบถามที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ท่านแจ้งว่าหัวไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเชือกดึงนะ ตรงนี้เป็นเชือกดึงนะครับ เทคนิคนะถอยหลังลง ไม่เสียว ตรง ด้านข้างนะครับ ด้านข้างๆซ้ายขวานี่ แคบนะครับแล้วก็ เป็น ลายหินแตกเป็นซันแคร็กหมดเลยนะครับนี่ตรงด้านนี้ก็เป็นนะฮะ เป็นอย่างที่เรา คาดไว้ว่ามันก็ มีความดูลึกลับถ้ามาคนเดียวคงจะไม่กล้ามาเท่าไหร่ สุดเชือกแล้ว ไหนแมนเป็นยังไงแมน นี่นะครับเป็น เขาว่าเป็นลำตัวนะตรงนี้ นะ นี่มาขดมานี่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 นะครับ ตามมาเลย ไปก่อนไปก่อน ตรงนี้ เป็นช่องลอด ตรงนี้ลำตัว นี่ช่องลอด ช่องลอดนี่ลำตัวนะครับนี่ตัวที่สองตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สอง เป็นสองตนนะ เลย ด้านในนี้นะครับก็จะเป็นมีที่พระวันนี้ออกจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงเลยผมนึกว่าจะได้ไม่ได้มาแล้ว นี่นะครับเป็นลำตัวด้านข้างนะครับไม่ใช่ตรงที่เลี้ยวขดนะครับตรงด้านข้างยาวๆนะ เห็นไหมนี่ด้านข้างยาวๆนะครับนี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่ด้านบน เขาอยู่แบบเขาบอกว่าที่เนี่ยมีสองตนนะครับพญานาคนะ เหมือน ถ่ายยังไงก็เหมือน <laughs> น่ากลัว เดี๋ยวจะไปดูที่หัวนะครับที่สีเขียวๆนะเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ เนาะ ครับมีหัวครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงอีกถ้ำหลวงปู่วังนู่น หัวนะครับ ด้านนี้ตันใช่ไหม นี่ก็เป็นทางตันเลยนะครับก็ไม่ได้ไกลมากนะ ไปอีกประมาณ 5-6 เมตรก็สุดแหละนี่ตรงนี้ นี่ สุดแล้วที่ต้นไม้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปดูที่หัวตรงถ้ำน่าจะเป็นถ้ำหลวงปู่วัง ครับ ครับตอนนี้ก็บ่าย 2:30นะครับคือทางอุทยานจะไม่ให้ขึ้นแล้วหลังจากบ่าย 3 โมงนะครับอาจจะมีขึ้นมาชุด2ชุดผมก็ไม่แน่ใจว่าจะใครจะขึ้นมาทันเวลาอะไรหรือเปล่าเพราะลงไปเนี่ยมันจะสายขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับผมขึ้นมาแล้วขึ้นมาพักมาสุดทางเลย นะชั่วโมงกว่านะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับขึ้นไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นหินซันแคร็กจริงๆนะครับแล้วก็เหมือนมากๆเหมือนนี่เหมือนมากๆเลยนะครับพญานาค2ตนด้านล่างด้านบนนะครับก็ท่านที่อยากมาก็มาขออนุญาตอุทยานอย่างที่ผมว่านะครับในคลิปแรกนะครับท่านก็มาขออนุญาตครับตรงนี้ด้านซ้ายขวาก็เป็นลำตัวเหมือนกันนะครับตอนนี้ พวกผมจะออกจากตรงนี้เพื่อที่จะเดินต่อไปอีกประมาณ ไม่ถึง500 เมตรในการไปดูที่ส่วนหัวนะครับสีเขียว ที่ผมจะเดี๋ยวผมลงรูปให้ดูส่วนหัวตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นนะครับมาตามมาครับ ตรงนี้นะครับเป็น น้ำ ที่อยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นอะไรวะเหมือนเป็นเขื่อนของข้างบนนี้นะครับน้ำเย็นมากสุดยอดเลยใสมากๆใสมากๆเย็นมากๆนะครับมีปลาด้วย เวลาท่านเดินขึ้นมานะจะร้อนแบบสุดเลยจะบอกให้ ตรงนี้นะครับ ผาใจขาดไปทางซ้ายนี้นู่น ทีมงานเขาไปกันหมดแล้ว แล้วก็ ตอนแรกผมว่าจะไปที่ถ้ำหลวงปู่วังก่อนซึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีหัวพญานาคตรงนู้นนะครับ ตรงน้ำที่ผมเล่นนะ โอเคเดี๋ยวไปตรง เจดีย์หลวงปู่เสาก่อนนะครับ คนที่มาด้วยเขายังไม่เคยไปผาใจขาด ก็ จะไปที่ผาใจขาดก่อนละกัน บันไดทางขึ้น ไปหาเจดีย์หลวงปู่ วังนะครับที่ติสาโร นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเจดีย์หลวงปู่วังให้ดูครับ โอเค ทีนี้ก็ ไปที่เจดีย์หลวงปู่เสา ซันแคร็กเนี่ย มีเต็มพื้นที่ข้างบนนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นปฏิกิริยาความยืดหยุ่นของแผ่นหินชั้นบนกับภูมิอากาศสภาพอากาศนะครับร้อนมั่งชื้นมั่งนะครับ ครับตรงนี้เป็นเจดีย์หลวงปู่เสากันตสีโลนะครับซึ่งอยู่ตรงริมหน้าผา ครับ ตรงด้านนู้นนะเห็นแผ่นน้ำใหญ่ๆนู่นไหมนี่เนี่ยคือบึงโขงหลงนะครับ อำเภอบึงโขงหลงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตรง เจดีย์หลวงปู่เสากันตสีโลซึ่ง ด้านข้างของเจดีย์หลวงปู่เสาคือจุดที่ตั้งของผาใจขาดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ โอ้โหหนุ่ย โคตรใจเลยครับหนุ่ยครับ เฮ้ยเอาไหมเอาไหมหนุ่ยอย่าเพิ่ง
มายัง เดี๋ยวกล้องนี้
<laughs> นี่ผาใจขาดนะครับคือถ้าลงไปด้านล่างเนี่ยผมจะเอาลงไปให้ดูนะมันไม่ได้น่ากลัวนะดูข้างๆโคตรน่ากลัวเลย นะด้านล่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหปุ้ย ปุ้ยออกอีกปุ้ย โอ้โหสุดยอดเลยปุ้ยยกมือสูงๆแต่ว่าพี่พูดจริงๆนะพี่ก็ยังไม่กล้ายกมือสูงๆเลยออกไปตรงนั้นนะครับตรงนี้เป็น ผาใจขาดนะยอดผาใจขาดตรงด้านข้างที่จะมองลงไปด้านล่างเห็นไหม ด้านล่างนะครับตรงบริเวณนี้นะครับโอ้โหแบบลึกๆเลยนะแต่ว่าเรามองตรงนี้มันน่ากลัวใช่ไหม จะไปอย่างนี้มันยื่นออกไปใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตรงด้านหน้าครับมา ตรงนี้เป็นทางเดินมาที่ผาใจขาดนะ มันก็เหมือนทางเดินเข้าป่าธรรมดาธรรมดานะครับ ก็เดินระวังระวังหน่อยเพราะว่า ตรงนี้มันก็เป็น เหวเป็นพุบๆลงไปนะครับทีนี้พอเราเดินมาด้านนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆอ่ะเรา เหมือนมันไม่ได้เป็นเหวอ่ะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะเหมือนไม่ได้เป็นเหวอะไรนะครับ นี่นะตรงที่จะกลัวจริงๆก็คือตรงปลายๆนี่ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม ลองเดินเข้ามาดู เนี่ยเห็นพื้นไหมมันจะยังกว้างๆอยู่นะครับ ครับตรงนี้นะครับตรงลานหินเนี่ยมันจะเป็นลานกว้างๆอ่ะเราก็เลยไม่รู้สึกว่าเราอยู่ตรงที่น่ากลัวนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนู้นกองเชียร์ตรงนู้นน่ะคือเขาถ้าถ่ายจากมุมนู้นน่ะถ้าถ่ายจากมุมนู้นน่ะ มันจะดูเหมือนน่ากลัวมันเป็นด้านข้างไงเราจะเห็นแค่ตรงปลายแหลมๆเดี๋ยวให้ดูมุมตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดูดิโคตรกว้างเลย นะแล้วก็ ตรงด้านหน้าบึงโขงหลงนะ โน่น ด้านล่างนี่ไม่รู้ที่ไหนเป็นที่ไหนนะครับ นี่หน้าผาตรงเนี้ยไอ้พวกปีนเขาลองมาดูเลย โอเคตอนนี้ผมมานั่งพักอยู่ตรงที่ทางแยกก่อนที่ผมจะไปที่เจดีย์หลวงปู่เสาหลวงปู่วังนะครับตรงนี้ ขวามือนู่นเป็นหลวงปู่เสาตรงด้านหลังเป็นหลวงปู่วังนะครับทีนี้ผมรู้แล้วว่าหัวพญานาคอยู่ที่ไทยเหมือนกันนะครับต้องไปที่ ถ้ำหลวงปู่วังแล้วก็เลยถ้ำหลวงปู่วังไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมอยู่ตรงจุดนี้แหละเนี่ยตรงนี้ตรงด้านเนี้ยป้ายนะเราก็จะไปถ้ำหลวงปู่วังนะเดินผ่านแอ่งน้ำที่ผมล้างหน้าไปนะครับต้องรีบไป โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่
ไทยพุ่นน้ำไทยพุ่นน้ำ
หัวพญานาคครับแต่ว่าตอนนี้
เริ่มมาแล้ว
ฝนแบบนู่นอุปสรรคผม มาแล้วมืดตึบเลย โอเคครับไปเจอกันที่ถ้ำปู่วังครับ
ตามหาหัว
โอเคครับตรงนี้เป็นโซนถ้ำหลวงปู่วังนะครับหลวงปู่วังทิติสาโรเป็นถ้ำที่ใช้ ท่านใช้ทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เขาก็ทำใหม่นะมาทำรั้วให้มีกั้นให้น้ำอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย นะครับเราก็จะเดินเลยถ้ำหลวงปู่วังไปหน่อยหนึ่งนะครับก็จะถึงตรงที่หัวพญานาคที่ว่ากันนะครับ มาดูว่าหัวอยู่นี่ สวยไหมนี่นะครับเป็นตรงที่ท่านใช้ทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับตรงนี้ที่พระเยอะๆ จำง่ายๆนะถ้าใครมาเที่ยวนะครับให้เดินมาที่ถ้ำหลวงปู่วังนะครับเมื่อเดินมาที่ถ้ำหลวงปู่วังเสร็จปั๊บท่านก็เดินมาเรื่อยๆเลาะหน้าผาตรงถ้ำนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ต้องเลยตรงที่พระเยอะๆไปนะครับเลยตรงที่พระเยอะๆไปเดี๋ยวก็ถึงตรงที่หัวพญานาคนะครับ มาไหว้พระกันครับ พี่ว่าเราต้องหิ้วรองเท้าเดินไป เพราะว่าตรงนี้สะอาด ตรงนี้สะอาด เราต้องหิ้วรองเท้าเดินไปนะครับน่าจะเดินทะลุตรงนู้นแล้วก็เดินต่อไปอีกนะเพื่อที่จะไปที่ตรงจุดหัวพญานาคนะครับโอเคเดี๋ยวไป ข้ามไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตรงที่จะถึงแล้วกันครับ หิ้วรองเท้าข้าม ครับตรงนี้ หัวพญานาคศีรษะ ของพญานาคที่ถ่ายมานะครับสีเขียวๆนี่นะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ตรงนี้นะครับคือตรงหัวพญานาคเดินออกมาจากถ้ำ หลวงปู่วังก็ประมาณ50 เมตรนะครับก็จะถึงตรงนี้หัวพญานาคที่ว่านะครับใหญ่สมกับตัวเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจะเชื่อมต่อกับตรงนู้นตรงไหนนะครับก็จะมีทางเดินขึ้นไปอีกแต่เราก็คงจะไม่แล้วครับแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะขอไปปิดคลิปนี้ที่ ถ้ำหลวงปู่วังนะครับตรงที่ทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับโอเคผมมาให้ทราบแล้วนะว่า นี่หัวอยู่ที่ไทยก็มีนะครับ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบลงตรงนี้นะครับถ้ำพระอาจารย์วังทิติสาโรนะตรงที่ทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับคนที่มาด้วยเขาก็พากันเหนื่อยกันหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะมีพระเยอะตรงนี้เย็นมากนะครับเย็นมากเป็นที่พักที่นั่งพักสำหรับคนที่มาเหนื่อยๆนะครับผมจะขอปิดตรงนี้เลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับทันทีที่พวกผมเอาคลิปวิดีโอลงปั๊บท่านก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ เราก็ได้เป็นเพื่อนกันไปด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ